ยี่สิบห้า ตุลาคมพบกับ skin อาญาเอาดีๆ วันครบรอบเรานึกว่าจะเป็น skin วอลขาดไง ไอ้ครบรอบ เจ็ด ปีนะ เพราะว่าส่วนมากเลยนะคะ จี เอ็ม จะคัดเลือกจากรางวัลที่ชนะเลิศการประกวด บางคนอาจจะจำต้นฉบับไม่ได้นะคะ นี่เลยค่ะ ต้นฉบับจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ ส่วนขวามือนะคะ จะเป็นรูปแบบที่มีการปรับเปลี่ยนแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่มีเอฟเฟกต์หลุดออกมานะ ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนึง ในส่วนครบรอบ เจ็ด ปีนะคะ จะมี skin ไหนบ้าง หนึ่ง ทูเลน สอง เอนเนส สาม เคน สี่ วอลคาร์ด ห้า อาญา หก วีรา เจ็ด สจวต แปด เซฟิล่า และตัวสุดท้ายเป็นในส่วนของร็อกซี่อ่ะหลายคนอาจจะงงว่าสจวตคือตัวไหนล่ะพี่หญิงอ่ะสจวตมันก็คือร่างใหม่ของเดอะโจ๊กเกอร์นั่นเองจ้าที่โดน remodel ซึ่งแน่นอนค่ะว่าการ remodel ใหม่ก็จะมาพร้อมกับ skin ใหม่นะคะ ซึ่งก็เป็น skin นี้เลย และ skill ต่างๆนะคะของเดอะโจ๊กเกอร์นะคะก็จะปรับเปลี่ยนไปเช่นกัน ใครที่อยากรู้นะคะ หญิงก็ลงคลิปไปแล้วก็ไปหาดูได้ และในส่วนของใครนะคะที่อยากได้ skin อาญาก็ต้องรอวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ ตุลาคมมาแน่นอน ซึ่ง ROV ก็อยู่กับเรานะคะ ครบรอบ เจ็ด ปีแล้ว แล้วทุกคนชอบ skin ไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์บอกกันได้จ้า